ครับผมในที่สุดก็กลับมาอยู่ในบ้านแล้วนะครับ คิดถึงเมืองไทยมากๆเลย นี่คือพื้นหลังใหม่ครับ ก็ผนังบ้านนี่แหละ จริงๆตอนแรกจะติดโปสเตอร์ด้วย แต่ไว้ค่อยทำอีกทีนะครับ Terminator Genisys ครับ หลายๆคนก็คงจะรู้ว่าหนังเรื่องนี้มีข่าวแย่ๆออกมาเยอะมาก ทั้งเรื่องของบทหนังที่พิเรนสุดๆ รวมถึงปัญหาทางด้านของงบประมาณด้วย เห็นว่าต้องโดนตัดงบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนหลายๆคนคงจะรู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้คงจะไม่ได้เรื่องแล้วมั้ง ในรีวิวนี้ผมจะพยายามไม่ spoil อะไรเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหรือว่าฉากต่างๆเลยนะครับ ผมรู้ว่าใน trailer เนี่ยมันก็ spoil พอสมควรเลย แต่ว่าเผื่อมีใครมีความสามารถที่จะไม่ดู trailer เลยได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ความพยายามครั้งยิ่งใหญ่นะครับในการไม่ spoil อะไรเลย แต่สำหรับคนที่เคยดู trailer แล้ว ผมก็คงไม่พูดเกินกว่านั้นหรอกครับ เพราะว่ายอมรับตามตรงว่า trailer อันที่ 2 ที่ปล่อยมา มัน spoil หนังมากๆ อันนี้ผมช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามันคือการเอาภาค 1 มายำกับภาค 2 แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามทำอะไรใหม่ๆ ให้แตกต่างจาก 2 เรื่องนี้ครับ เพราะว่าตัวเนื้อเรื่องในภาพรวมเนี่ยมันเด๊ะๆเลย คือแน่นอนในปี 2029 มีสงครามระหว่างจักรกลกับมนุษย์เกิดขึ้น แล้วจอห์นคอนเนอร์คนที่เป็นผู้นำกลุ่มต่อต้านเนี่ยก็เหมือนยกทัพไปตีสกายเน็ตทีนี้สกายเน็ตก็เลยส่ง Terminator กลับไปปี 1984 เพื่อจะฆ่าซาร่าคอนเนอร์พ่อ เอ้ย ไม่ใช่พ่อ แม่ของจอห์นคอนเนอร์ และทีนี้จอห์นคอนเนอร์ก็เลยส่งคาริสซึ่งเป็นเหมือนมือขวาของเขาเนี่ยครับไปปกป้องแม่ของเขา แต่ทีนี้พอคาริสไปถึงปี 1984 เนี่ยกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาคิดว่าจะได้เจอเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ซึ่ง ก็อีกนั่นแหละ trailer มันก็บอกเยอะพอสมควรนะครับ เอาเป็นว่านั่นแหละเนาะ มาเริ่มต้นในส่วนของบทกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกที่อยากจะบอกก็คือ Terminator Genisys เนี่ยไม่ได้สนใจหนัง Terminator ภาค 3 กับภาค 4 นะครับ ก็คือ Rise of the Machines กับ Salvation เหมือนว่าผู้กำกับเขาจะแบบเนาะสองภาคนั้นมันห่วยอะไรเงี้ย ก็เลยสนใจแค่ 2 ภาคแรก แต่ทีเนี้ยเหมือนกับว่าแนวคิดของหนังเรื่องนี้มันคล้ายๆกับ X-Men Days of Future Past คือลบล้างอดีตที่ไม่ต้องการแล้ว อย่างใน X-Men เนี่ยเขาก็ลบล้างภาค 3 ใช่ไหมครับ X-Men The Last Stand ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เห็นด้วยกับผมว่ามันห่วยกว่าภาคอื่นนะถ้าเทียบนะ แต่ทีเนี้ยไอ้ Genisys เนี่ยมันดันไปลบล้าง Terminator ภาค 1 กับภาค 2 ซึ่งเรียกว่าเป็นผลงานระดับขึ้นหิ้งของเจมส์คาเมรอนนั่นเอง ก็เกิดคำถามไงครับว่าแล้วไปลบทำไม หนังมันดีอยู่แล้วถูกปะนั่นแหละก็คืออันนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งของ Terminator Genisys เลยตอนที่ไทม์ไลน์ของหนังเรื่องนี้หลายๆคนคงจะรู้ว่ามันค่อนข้างวุ่นวายยุ่งยากยัวเยี้ยเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ ภาคนี้ผมบอกเลยว่าไทม์ไลน์เนี่ยเละตุ้มเป๊ะเลย คือยิ่งกว่าเดิมอีก จากแรกที่มันมีอยู่ 4 ภาคนี่มันก็เน่าพอแล้วนะ ภาคนี้มันทำให้ทุกอย่างเน่ากว่าเดิมอีก เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันมีช่องโหว่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย มันไม่ make sense แล้วอะทุกอย่างที่เราเห็นบนจอเราก็รู้สึกเหมือนว่ามันเป็นแค่ ฉากต่อๆกันเท่านั้นเอง เนื่องจากเราไม่สามารถเชื่อมต่อเหตุการณ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตอะไรได้เลย มันพันกันมั่วไปหมดแล้วทั้ง 3-4 ภาคที่ทำมาเนี่ย ตัวบทของหนังเรื่องนี้เองพยายามจะเป็นทุกสิ่งอย่างในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นหนังภาคต่อ หนัง reboot ทั้งคารวะหนังเก่า ทั้งพยายามหาจุดหักมุม คือมันเยอะไปหมด แล้วรากฐานที่ทำการปูในช่วงต้นเรื่องเนี่ยมันไม่เพียงพอ พอหนังดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เหมือนพังโครมลงมาเลยครับ คือมันไม่ make sense แล้วผ่านจุดจุดหนึ่งของหนังไปเนี่ยมันแบบมันคืออะไร แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ แล้วทำไมถึงไม่เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย คือเราไม่สามารถอธิบายอะไรเชื่อมต่อกับโลกของ Terminator ได้แล้ว ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นจุดใหญ่มากๆที่เป็นจุดเสียเลยของ Terminator ภาคนี้ก็คือด้วยความที่หนังมันให้คำตอบน้อยกว่าสร้างคำถามใหม่ๆนั่นเอง คือเหมือนกับว่ายิ่งดูยิ่งงง ยิ่งคำถาม question mark ผุดเต็มหัวเลย มาในส่วนของด้านการแสดงกันบ้างนะครับ ในภาพรวมเนี่ยผมคงต้องบอกว่าค่อนข้างมีปัญหาเลย แต่มาเริ่มจากส่วนดีก่อนดีกว่า ก็คืออาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ในบทหุ่นยนต์ T-800 นั่นเอง แน่นอนเขาเล่นบทนี้มา 20-30 ปีแล้ว เรียกว่าเข้าใจ character ได้ 100% มากๆจริงๆ คือตอนยิงมุกตอนฉากแอคชั่นอะไรก็ตาม เราเอาใจช่วยตัวละครตัวนี้ตลอดเลย ด้วยเสน่ห์หลาย ๆ อย่างที่อยู่ในตัวอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ครับ คือผมรู้สึกแปลกใจนะที่ผมต้องพูดแบบนี้ แต่ในหนังเรื่องนี้ผมมีความรู้สึกว่าอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เนี่ยแสดงได้ดีที่สุดในเรื่องแล้ว แปลกใจไหมครับ ต่อไปคือเอมิเลีย คลาร์กในบทซาร่าคอนเนอร์ คือผมไม่เคยดู Game of Thrones นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่รู้ว่าจริง ๆ คนนี้แสดงดีแค่ไหน แต่ความรู้สึกเนี่ยคือตัวเตี้ยไปนิดนึง มันทำให้ดูไม่ค่อยเหมาะกับเป็นหญิงถึกเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าไม่สนใจเรื่องนั้นเนี่ยการแสดงเรียกว่าไม่มีปัญหานะครับ เรียกว่าทำออกมาได้ดีเลย แสดงให้เห็นถึงเนาะผู้หญิงที่ผ่านเรื่องแย่ๆในชีวิตมาเยอะตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไทม์ไลน์ของหนังเรื่องนี้มันไม่เหมือนกับภาคเก่าแล้ว ฉะนั้นอันนี้มันก็มีความแตกต่างอยู่ ซึ่งเรียกว่าทำออกมาได้โอเคเลยครับ ต่อไปเจสันคลาร์กในบทจอห์นคอนเนอร์ก็จริงๆผมชอบเจสันคลาร์กใน Zero Dark Thirty กับ Dawn of the Planet of the Apes มากเลยนะครับ แต่ในหนังเรื่องนี้ดูไม่ค่อยมีเสน่ห์เท่าไหร่ ด้วยความที่เล่นเหมือนแบบมีอารมณ์โทนเดียวอะไรเงี้ย มันก็เลยดูไม่ค่อยน่าสนใจ แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าบุคลิกหน้าตาหลาย ๆ อย่างเนี่ยดูไม่ค่อยเหมาะกับจอห์นคอนเนอร์ อันนี้ก็แค่ความรู้สึกนะครับ แต่ว่าไม่รู้คนอื่นว่าไง แต่ถ้าโฟกัสเรื่องการแสดงก็เรียกว่าผ่านนะครับ ไม่ถึงกับดีไม่ถึงกับแย่ แล้วคนสุดท้ายที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือไจโคตนี่ในบทไครีสนะครับ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฮอลลีวูดเนี่ยพยายามผลักดันนักแสดงคนนี้เหลือเกิน คือหลังจากที่ผ่านมาหลายเรื่องเนี่ยรู้สึกจะ 3-4 เรื่องที่เล่นมาในหนังใหญ่ๆ ทั้ง Die Hard 5 ทั้ง Divergent ทั้ง Jack Reacher เนี่ย คือผ่านมา 3-4 เรื่องเนี่ยก็ดูไม่ค่อยมีเสน่ห์แล้วก็เล่นได้แข็งทื่อมากๆ แล้วเรื่องนี้ก็เหมือนเดิมครับก็เล่นเป็นใจคอร์ตนี่นั่นแหละ ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฮอลลีวูดยังให้บทหนังใหญ่ๆ กับผู้ชายคนนี้อยู่ ซึ่งก็นะผมก็อยากให้หยุดนะครับ เพราะว่าเป็นการ cast ที่ไม่เหมาะสมเลย ตรงนี้ไม่ชอบมาก อ๋อแล้วก็ผมก็อยากจะบ่นเรื่องเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะครับ ก็คือเคมีระหว่างคู่พระนางเนี่ยจายคอร์ตนี่กับเอมิเลียคลาร์กดูไม่ค่อยเข้ากันเลย <laughs> คือทำให้เรื่องรักรักใคร่ๆของสองคนนี้ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลย คือมันดูไม่น่าเป็นไปได้ ในส่วนของทางด้านเทคนิคนะครับ ก็อย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปว่าหนังเรื่องนี้โดนตัดงบไปพอสมควรเลยระหว่างการถ่ายทำเพราะฉะนั้นฉาก CG ที่ออกมาเนี่ยก็เลยดูหลอกตาพอสมควรเลยในหลาย ๆ ฉากคิดว่าถ้าเกิดใครไปดูแล้วคงจะเห็นนะครับว่าแบบบางฉากเนี่ยมันดูไม่ค่อยเหมาะสมกับทุนของหนังเท่าไหร่เลย คือมันดูเหมือนหนังเกรด B เลยนะบางอัน แต่ว่าก็มีอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าทำ CG ออกมาได้เนียนมากๆ ก็คือฉากลุงอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ตอนหนุ่มนั่นเอง คือทำออกมาได้เป๊ะเหมือนกับภาคแรกมาก ๆ เลย ซึ่งตรงนี้ผมยกนิ้วให้กับทีม Special Effect นะครับ ในส่วนของ Soundtrack ของหนัง ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโดดเด่นอะไรเท่าไหร่ ส่วนมากมันก็เป็นเหมือนเพลงหนังแอคชั่นทั่ว ๆ ไป มีการนำธีมของภาค 2 มาปรับปรุงเล็กน้อยเพื่อใช้ในช่วงท้ายของหนังนะครับ รวมถึงบางช่วงที่แบบป๋าอาโนออกมาโชว์โหดอะไรเงี้ย ซึ่งก็รู้สึกว่าชอบแต่อยากให้ใช้มากกว่านี้นิดนึง เพราะว่าโดยส่วนตัวจะชอบธีมนี้มากๆนะฮะ และก็แน่นอน Terminator หลายๆ คนคงจะอยากพูดถึงในส่วนของฉากแอคชั่นใช่ไหมครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ได้มีฉากแอคชั่นที่น่าดึงดูดหรือว่าแบบน่าจดจำอะไรเลย คือมันก็เป็นหนังแอคชั่นดาดๆที่สำคัญคือถ้าเกิดคุณโชคร้ายได้ดู trailer เรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณก็จะค้นพบว่าหลายฉากแอคชั่นเนี่ยได้เห็นไปเยอะแล้วอะครับ คือ นะ สรุปแล้วในภาพรวม Terminator Genisys เป็นหนังแอคชั่นบล็อกบัสเตอร์ประจำปีนี้ที่ค่อนข้างน่าผิดหวังเลยนะครับ ถ้าเทียบกับหนังเรื่องอื่นที่ผ่านมาในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมมีความรู้สึกว่า Terminator Genisys เนี่ย น่าจะอยู่ในระดับเดียวกับ Tomorrowland ก็คือเป็นหนังที่หลายๆ คนอยากจะดู แต่ว่ามันทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะโดยส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะเน่าตั้งแต่ตอนมันสร้างแล้วแหละ เพราะว่ามีข่าวแย่ๆออกมาเยอะมาก ก็เลยทำใจล่วงหน้าไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะขอบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณอยากจะดูหนังเรื่องนี้ Terminator Genisys รอดูตั๋วถูกๆก็พอนะครับ แบบรอตั๋วลดราคาอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรีบไปดู หรือถ้าใครขี้เกียจก็เอาไว้แบบรอตั๋วฟรีแล้วค่อยไปดูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ใน Facebook และ Twitter ใน description box ข้างล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย พอยังวะ